นะฮะเรื่องการงานเลยนะครับมีการมองไปข้างหน้านะครับมีความทะเยอทะยานนะครับมีแรงกายแรงใจที่จะสู้งานฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคแล้วจะพบกับความสำเร็จด้วยนะครับใครมีงานกองพะเนินเทินทึกอยู่นะครับงานเยอะเหลือเกินเข้ามาวันนี้ทำได้หมดเลยนะครับจะแก้ไขได้ค่อนข้างดีใครทำงานเชิงการติดต่อสื่อสารนะครับต้องออกไปคุยไปเจรจาติดต่อลูกค้าหรืองานเชิงค้าขายพวกนี้เชิงเซลล์พวกนี้นะครับจะมีความสำเร็จเรื่องเกี่ยวกับงานตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ การค้าธุรกิจนะครับมีการมองไปข้างหน้านะครับมีการที่จะวิ่งเต้นติดต่อเรื่องการค้าธุรกิจแล้วก็จะทำเงินจะมีความสำเร็จเข้ามาด้วยนะครับขอเพียงแค่ไม่นั่งอยู่เฉยๆแค่นั้นเองนะครับคนวันอาทิตย์จะพบกับความสำเร็จแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของการเงินนะครับการเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่อนข้างไปทางดีนะครับเกี่ยวกับการหมุนเงินนะครับสภาพคล่องต่างๆใครมีปัญหาติดขัดอะไรต่างๆนะครับด้านการเงินจะมีทางออกนะครับคุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้หรือว่ามีคนช่วยเหลือแนะนำคุณนะครับจะช่วยเหลือเป็นเงินก็ตามหรือว่าจะแนะนำคุณก็ตามนะครับก็ถือว่าทำให้คุณมีทางออกเรื่องเงินทองที่มันติดติดขัดขัดด้วยนะครับ วันนี้ดวงการเงิน เดินไปข้างหน้านะครับไหลลื่นดีนะฮะใครที่ ทำงานรับจ้างรายวันนะครับงานฟรีแลนซ์รับจ็อบอะไรต่างๆได้เงินเข้ามาด้วยนะครับในวันอาทิตย์นี้โทษทีครับในวันพฤหัสนี้นะครับ โชคลาภลาภลอยตรงนี้ยังไม่ค่อยโดดเด่นนักนะครับแต่จะเน้นโชคลาภโดยเสน่หามากกว่านะครับใครที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยอยากจะได้สิ่งของอยากจะเจรจาตกลงเรื่องเงินทองอ่ะเผลอๆไปขอคนใกล้ชิดได้นะครับเขาก็จะช่วยเหลือคุณนะฮะ โชคลาภได้จาก โดยเสน่หาแบบนี้นะครับส่วนเรื่องของความรักกันบ้างคนที่โสดสนิทเลยนะครับคุณ อาจจะไปถูกอกถูกใจหรือคุณคิดถึงใครอยู่แล้วคุณอยากจะคุยกับเขาคุณอยากจะโทรไปหาเขาอยากจะแชทไปหาเขาแบบนี้ก็ได้นะครับก็มีเกณฑ์ที่จะสานต่อความสัมพันธ์กันได้ต่อไปนะครับคนที่ดูคุยกับใครอยู่นะครับรู้สึกว่าตัวคุณเองนั่นแหละจะเป็นคนที่แบบ ยังไม่นิ่งยังวอกแวกอยู่นะครับอาจจะยังไม่ชัวร์ว่าเอ๊ะคุยต่อดีไหมหรือว่าเปิดใจพิจารณาอีกคนนึงดีไหมแบบนี้นะครับก็ยังแบบครึ่งๆกลางๆอยู่สำหรับคนที่ดูคุยกับใครสักคนยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัดเจนนะครับเป็นที่ตัวคุณนั่นแหละนะครับส่วนคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วนะครับคุณอาจจะแอบไปเหล่ใครเขาให้นะครับยังไงก็ต้องระวังด้วยนะครับเดี๋ยวแฟนรู้จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้หรือมีความหึงหวงเกิดขึ้นมานะฮะสำหรับคน ที่เกิดในวันอาทิตย์ครับระวังเรื่องตรงนี้นิดนึงครับความเจ้าชู้หรือว่าไปแอบเหล่ๆคุยๆมองๆกับใครแม้กระทั่งเพื่อนเก่าหรือแฟนเก่าก็ได้นะครับคุณจะต้องแบบ เขาทักทายอะไรมาเนี่ยนะก็พยายามคุยแต่ที่จำเป็นแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมานะครับ ใครที่เกิดในวันจันทร์นะครับจะมี โอกาสมีจังหวะเวลาที่จะต้องไปนะจัดการกับการงานที่ค้างคาที่ค้างอยู่ครับใครยังทำงานไม่เสร็จนะครับของเก่าจะต้องมานั่งแก้ไขกันแล้วของใหม่ก็จะเข้ามาด้วยทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างยุ่งพอสมควรเลยทีเดียวนะครับส่วนใครที่ไม่ได้มีงานค้างคาอยู่นะครับวันนี้คุณมีโอกาสรับงานเพิ่มเข้ามาหรือว่าได้รับมอบหมายงานเข้ามาครับแม้กระทั่งการถูกร้องขอให้ช่วยงานนะครับจะเป็นงานหลักของเราหรือว่างานคนอื่นมาฝากมาช่วยทำให้งานคุณล้นคุณเหนื่อยกายเหนื่อยใจนิดนึงนะครับก็ต้องใจเย็นๆด้วยเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีความหงุดหงิดกายหงุดหงิดใจเกิดขึ้นได้ในการทำงานนะครับการค้าธุรกิจกันบ้างใครทำการค้าธุรกิจวันนี้นะฮะ อย่าเพิ่งรีบร้อนบุ่มบามในการตัดสินใจเกี่ยวกับด้านการเงินการลงทุนการกักตุนสินค้าซื้อของอะไรนี้นะครับใจเย็นๆค่อยๆทยอยหมุนเงินกันไปนะครับอะไรที่ค้างคาอยู่ยังขายไม่ได้ยังไม่ถึงขั้นที่ต้องมาลดแลกแจกแถมอะไรกันมากมายนักนะครับค่อยๆดูสถานการณ์ไปก่อนใจเย็นๆนะครับในการทำการค้าธุรกิจนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับการหมุนเงินให้ดีครับรวมถึงเรื่องเกี่ยวกับคนที่รับปากรับคำหรือว่าทำสัญญาอะไรกับเราด้วยนะครับมันมีโอกาสที่จะมีความล่าช้าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับคนวันจันทร์การเงินค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะครับแม้กระทั่งคนที่รับจ้างรายวันฟรีแลนซ์ค้าขายรายวันเนี่ยมีกระแสการเงินดีๆเข้ามาถือว่าเป็นที่น่าพอใจเลยทีเดียวนะครับใครอยากที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีโอกาสจังหวะดีๆด้วยสำหรับคนวันจันทร์นะครับโชคลาภมานะครับเรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่นะครับดวงความรักยังนิ่งๆนะครับสงบอยู่คนเดียวนะครับมีโลกส่วนตัวยังไม่ค่อยอยากคุยหรือว่าอยากสุงสิงกับใครมากนักใครที่ดูคุยพิจารณากันอยู่ครับวันนี้ก็เหมือนกับไม่มีเวลาคุยกันหรือว่าต่างฝ่ายต่าง เซ็งๆเบื่อๆมีเรื่องแบบว่าอยากอยู่สงบๆนะครับหรือว่ามีภาระหน้าที่รับผิดชอบที่กำลังวุ่นวายอยู่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องคนรักตรงนี้มากนักนะครับคนที่มีแฟนมีครอบครัวแล้วชัดเจนครับว่าไม่มีเวลาให้กันพอเพียงครับไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่กันเท่าที่ควรครับหรือว่ามีเรื่องเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเบื่อหน่ายต่อกันครับอยากจะขอปลีกวิเวกอยากอยู่สงบสักพักหนึ่งนะครับคนวันจันทร์ก็จะเบื่อเบื่อนิดนึงในด้านความรักความสัมพันธ์ครับ ดวงประจำวันพฤหัส ดูไว้เป็นทิศทางนิดนึงนะครับใครที่ต้องติดต่องานสำคัญนะครับเรื่องของการงานก่อนเลยนะครับคนวันอังคารเนี่ยนะครับมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจในการทำงานมากเลยทีเดียวนะครับและสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทไปไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตามนะครับหรือว่าตั้งสมาธิทุ่มเทจิตใจทั้งหลายนะครับ คุณทุ่มเทอะไรลงไปเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะยิ่งเหนื่อยก็ยิ่งสำเร็จยิ่งเหนื่อยก็ยิ่งได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับใครที่มีภาระงานหนักๆงานเยอะๆอย่าเพิ่งท้อแท้นะครับวันนี้คุณทำได้ดีมีผลงานที่ดีแล้วก็บางท่านเนี่ยจะได้รับการยอมรับหรือว่ามีชื่อเสียงได้รับคำชื่นชมด้วยนะครับ เรื่องของการค้าธุรกิจนะครับก็มีโอกาสจังหวะดีๆที่จะ ทำการค้าแล้วมีความมั่นคงมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับมีการพัฒนาก้าวหน้าเป็นที่รู้จักมากขึ้นมีลูกค้ามากขึ้นนั่นเองนะครับใครทำการค้าธุรกิจก็มีข่าวดีเรื่องเกี่ยวกับลูกค้าด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่มีแผนการอะไรเลยนะฮะอยากจะเริ่มต้นทำอะไรเนี่ยวันนี้เป็นจังหวะที่ดีนะในเรื่องเกี่ยวกับการคิดการประชุมการวางแผนนะครับการปรึกษาหารือรวมถึงการหาข้อสรุปที่จะเดินหน้าในเชิงธุรกิจการค้าต่อไปด้วยนะครับขอให้ตั้งใจให้ดีนะครับคนวันอังคารเรื่องของการเงินครับโชคลาภการเงินดีมากเลยทีเดียวนะครับวันนี้เนี่ย ติดต่อเรื่องเงินทองมีโอกาสได้เงินเข้ามาเยอะด้วยนะครับใครทำงานฟรีแลนซ์นะครับรับจ้างรายวันอะไรต่างๆวันนี้จะได้รายได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับส่วนเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับก็มีโอกาสจังหวะดีๆเหมือนกันนะครับสำหรับคนวันอังคารแล้วเรื่องของความรักนะครับคนที่ยังโสดอยู่นะครับตัวคุณนั่นเองนะครับจะเป็นดวงที่มีเสน่ห์แล้วก็มีการไปถูกอกถูกใจหรือว่าชอบกับใครสักคนหนึ่งเข้าให้นะครับอาจจะพบรักหรือว่าเจอคนถูกใจแบบกระทันหันก็ได้นะครับคนวันอังคารที่ยังโสด นะครับแล้วใครที่ดูคุยอะไรกับใครอยู่นะครับก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะครับหรือว่าคุณไปจีบเขาเขาก็ชอบคุณเหมือนกันลักษณะนี้นะครับคุณไปคุยกับเขาเขาก็มีมิตรไมตรีตอบกลับมาเช่นเดียวกันนะครับมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้นะครับ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับไปคุยหรือว่าไป สนิทอะไรมากมายกับคนที่มีคู่มีเจ้าของแล้วก็ไม่ค่อยดีนักสำหรับคนวันอังคารนะครับ มากันที่คนมีคู่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วนะครับตรงนี้ต้องระวังเรื่องของความหึงหวงกันด้วยนะครับเช่นแฟนอาจจะมาหึงเราที่เราไปคุยกับคนนี้คนนี้จะด้วยหน้าที่การงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวก็ตามนะครับไปสนิทสนมอะไรกับใครเนี่ยระมัดระวังหรือว่าต้องรู้จักเว้นระยะห่างให้ดีนะครับเดี๋ยวคุณจะทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนได้หรือว่ามีเรื่องของความหึงหวงกันเกิดขึ้นได้นะครับในทางกลับกันนะครับเราอาจจะไปหึงแฟนก็ได้เหมือนกันนะครับคนวันอังคารครับ ผู้ที่เกิดในวันพุธนะครับ วันนี้การงานเนี่ยนะครับมีอุปสรรคนะครับ ตั้งแต่ตัวสถานที่ทำงานเลยนะครับหรือว่าทีมงานเพื่อนร่วมงานนะครับมีความอึดอัดมีความกดดันนะครับตัวคุณมีโอกาสถูก กล่าวตำหนิติเตียนหรือถูกว่ากล่าวโดยเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่แม้กระทั่งมีความไม่เข้าใจกันกับเพื่อนร่วมงานก็ได้วันนี้จะต้องตั้งสติดีๆนะครับอย่าปล่อยตัวปล่อยใจไปตามอารมณ์นะครับว่าหงุดหงิดฉุนเฉียวไม่ถูกใจเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับพยายามอย่าใช้อารมณ์แล้วกันนะครับ นอกจากการทำงานที่มีปัญหามีอุปสรรคแล้วนะครับ ตัวกับตัวบุคคลเนี่ยในตัวเนื้องานบางทีคุณก็อาจจะเจออะไรที่มันยากๆลำบากมากเลยนะครับโอ้โหไม่รู้จะแก้ไขปัญหากันยังไงมีเรื่องที่แบบหนักหนาสาหัสเหลือเกินนะครับวันนี้เนี่ยจะเครียดมากเลยทีเดียวนะครับต้องค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็พิจารณาถึง เหตุผลที่เป็น หลักเป็นต้นตอของปัญหาแล้วกันแล้วก็ไปแก้ทีละขั้นตอนนะครับ อันนี้จะทำแบบว่าขอไปทีผ่านไปทีไม่ได้นะปัญหาที่เกิดในวันนี้เนี่ยมันอาจจะตามมาอีกในอนาคตได้นะครับ ทีนี้มาถึงคนที่ทำการค้าทำธุรกิจส่วนตัวเปิดร้านค้ากันบ้างนะครับวันนี้ดวงการค้าการขายเนี่ยยังไม่ได้ตามที่หวังยังไม่ได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้นะครับมันก็มีอุปสรรคเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะ ใครก็ตามที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจนะครับเป็นลูกค้าเก่าหรือไปรับปากรับคำอะไรกับใครเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ที่จะผิดพลาดล่าช้าด้วยเรื่องของเวลาหรือว่าผิดนัดหมายอะไรต่างๆเกี่ยวกับด้านการค้าธุรกิจ สร้างความเสียหายให้กับคุณได้นะครับ พยายามเซฟตัวเองนิดนึงหรือว่ามีแผนสำรองบ้างนะครับเผื่อว่าสมมติอย่างนี้ฮะ คนสั่งทำกับข้าวสั่งทำสินค้าแล้วไม่มาเอาแล้ว มันอาจจะเสียหายได้นึกออกไหมคล้ายๆอย่างนั้นนะคุณก็ต้องเตรียมแผนการสำรองไว้นะครับในเรื่องการค้าธุรกิจลูกค้าสั่งของไว้แล้วไม่มาเอาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าใครนัดที่จะมาจ่ายเงินนัดที่จะมา ส่งของอะไรต่างๆแล้วไม่มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณจะทำยังไงต่อไปคุณจะต้องเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้านิดหนึ่งนะครับ กับอุปสรรคที่จะเกิดขึ้น ส่วน เรื่องการเงินนะครับวันนี้คุณจะคิดเรื่องการเงินค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับมีความห่วงนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับว่าจะหาเงินได้พอเพียงนะหรือเปล่านะครับรายรับรายจ่ายมันจะสมดุลไหมคุณจะห่วงกังวลพอสมควรนะครับแต่ต้องบอกว่านะถ้าคุณบริหารจัดการดีๆเนี่ยคุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินในวันนี้ได้เลยนะครับ ถ้ากังวลเรื่องของรายรับรายจ่ายไม่เท่ากันนะคุณประหยัดคุณคิดให้รอบคอบดีๆแล้วเนี่ย มันพอดีนะบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะยังไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับคุณสามารถจัดการได้ให้มันลงตัวให้มันพอดีนะครับทางแก้ไขอย่างที่หนึ่งคืออยู่ที่ตัวคุณเองครับอะไรที่มัน ฟุ่มเฟือยหรือว่าฟุ้งเฟ้อเกินไปนะคุณสามารถตัดค่าใช้จ่ายตรงนี้คุณสามารถลดทอนตรงนี้ได้นะครับส่วนเรื่องอื่นถ้าเกิดเป็นเรื่องจำเป็นจริงๆแล้วยังหาไม่ได้หาไม่ทันเนี่ย คุณสามารถเจรจาตกลงประนีประนอมได้อยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องการเงินตรงนี้นะครับ โชคลาภลาภลอยของคนวันพุธเนี่ยยังไม่ถือว่าโดดเด่นเท่าไหร่นะครับยังเรียบๆนิ่งๆปานกลางอยู่นะครับส่วนใหญ่จะต้อง เน้นจากกระบวนการคิดการตัดสินใจวางแผนของตัวคุณเองเป็นหลักนะครับคนที่ทำงานรับจ้างงานฟรีแลนซ์รายวันเนี่ยนะครับเงินก็จะมาพอเพียงกับการเลี้ยงดูดูแลตัวเองครอบครัวนะครับพอดีพอดีครับ ส่วนเรื่องของความรักนะครับคนที่ยังโสดนะครับหรือว่าพิจารณาดูดูคุยคุยกับใครอยู่มีโอกาสในเชิงพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีกับตัวคุณครับตัวคุณก็มีเสน่ห์ดีนะฮะตรงนี้ วันนี้จะได้พูดคุยติดต่อสื่อสารกับเพศตรงข้ามหรือว่าคนที่คุณดูคุยอยู่ด้วยครับ ถือเป็นในแง่ที่บวกแล้วก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์นะครับส่วนคนที่มีแฟนมีคู่รักแล้วนะครับความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวนะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรให้น่าวิตกกังวลครับแถมสามารถช่วยเหลือกันได้ด้วยนะครับจะปรึกษาหารือหรือว่าช่วยเหลือในเรื่องกิจการการงานของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับจะยิ่งช่วยให้รักกันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นครับ ท่านผู้ชมที่เกิดในวันพฤหัสนะครับ เรื่องการทำงานวันนี้จำเป็นที่จะต้อง เหนื่อยนิดนึงนะครับเหนื่อยกายแล้วก็เหนื่อยใจด้วยนะครับในการที่จะรับงานสำคัญมาทำบางท่านมีเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานสำคัญให้เข้ามาทำนะครับหรือว่าอาจจะได้รับการขอร้องจากผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อร่วมงานให้ช่วยเหลืองานบางอย่างนะครับโดยที่ งานของท่านเนี่ย หลักๆก็มีอยู่แล้วอาจจะต้องไปทำงานมากกว่าปกติด้วยนะครับตรงนี้ก็มีทำให้คุณเหนื่อยเพิ่มขึ้นนะครับทำให้คุณอึดอัดหรือว่าลำบากใจมากขึ้นนะครับตรงนี้ต้องพิจารณานะครับอย่าให้งานหลักของเราเสียแล้วถ้าเกิดอะไรที่ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปนะครับ ส่วนคนทำการค้าธุรกิจนะครับสถานการณ์การค้าการขายเนี่ย ไม่ค่อยดีเลยนะครับขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่ไม่นอนนะครับส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังเอาไว้นะครับคุณอยากจะขายให้ได้เงินเท่านี้อยากจะขายของให้ได้กี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับยังไม่ได้ตามเป้านะครับแต่มันก็ใกล้เคียงอยู่นะครับก็ยัง ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับบางทีไม่ได้อย่างหวังเนี่ยเรามามองในแง่ดีแง่บวกว่าอาจจะยังไม่ได้ในวันนี้วันพรุ่งนี้วันต่อๆไปยังมีโอกาสนะครับใครที่ทำเรื่องเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารนะครับก็จะมีโอกาสที่จะสำเร็จอยู่นะครับในอนาคตถัดไปอาจจะยังไม่ใช่ในวันพฤหัสนี้ก็ได้นะครับ รอคอยอีกสักนิดนึงนะคนทำการค้าธุรกิจเนี่ยนะครับ เรื่องการเงินกันบ้างนะครับ ดวงด้านการเงินเนี่ยยังไม่ค่อยดีนักมีดวงเสียเงินนะครับวันนี้อาจจะเสียเงินแบบ อะไรที่ไม่ใช่กินใช้ปกติประจำวันนะครับไม่ใช่รายจ่ายประจำวันคุณมีเกณฑ์เสียนะ บางทีของอยู่พังไปต้องซ่อมต้องไปซื้อด่วนอะไรเงี้ยนะครับ มือถือหน้าจอแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับดวงเสียเงินทรัพย์สินเสียหายสูญหายพวกนี้มีอยู่นะครับ ใครที่ติดเงินหรือว่าต้องชำระต้องหมุนเงินนะครับ บริหารจัดการหนี้สินเนี่ยวันนี้อาจจะยังหาไม่ทันนะจะตึงเครียดกับด้านการหมุนเงินด้วยนะครับหรือว่ามีคนมาทวงถามหนี้สินคุณด้วยนะครับนี้ก็ ทำให้คุณ เครียดเรื่องเงินมากเลยทีเดียวนะครับโชคลาภลาภลอยก็ยังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะฮะ ในอีกทางหนึ่งครับถ้าเกิดมีคนติดเงินคุณอยู่คุณจะไปตามทวงถามอะไรเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ในวันพฤหัสนี้ด้วยหรือว่าเขาขอผัดผ่อนให้มันช้าออกไปนะครับรอเวลาไปอีกอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ติดขัดนิดนึงเรื่องการเงินนะ เรื่องของความรักนะครับ คนโสดนี้นะฮะดวงความรักก็ มีความมั่นใจในตัวเองสูงและตรงนี้จะเป็นเสน่ห์ให้กับคุณด้วยนะครับเป็นเสน่ห์ที่รู้สึกบุคลิกดีมีความมั่นใจพูดจาฉะฉานนะครับเป็นที่หมายปองเป็นที่น่าสนใจนะครับแล้วก็จะมีคนที่มาชอบคุณด้วยมีคนมาจีบนะครับใครเป็นผู้หญิงแล้วยังโสดอยู่นะครับวันนี้มีเกณฑ์ที่มีคนเข้ามาชอบมาคุยมาจีบนะครับถ้าเกิดคุณดูคุยคุยกับใครอยู่แล้วเนี่ยดูท่าทางคุณจะชอบเขาแล้วนะครับหรือว่ามีอะไรถูกอกถูกใจคุณบางอย่างนะครับทำให้คุณอยากที่จะสืบสานสัมพันธ์ต่อนะครับถ้าเกิดคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับความรักความสัมพันธ์ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนิดนึงนะครับว่าตัวคุณเนี่ย มีแนวโน้มที่จะ ทำอะไรตามอำเภอใจหรือว่า เอาแต่ใจตัวเองมากนิดนึงนะครับอาจจะทำให้กระทบกับความสัมพันธ์ตรงนี้ได้นะครับ นิดหน่อยนะฮะคนวันพฤหัสครับ เรามาพูดถึงท่านผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์กันนะครับกับดวงประจำวันพฤหัสนี้ <coughs> ผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะครับดวงด้านการงานค่อนข้างดีเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่ต้องใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับการออกแบบครับตรงนี้ความคิดของท่านจะดีไอเดียสิ่งใหม่ๆจะค่อนข้างดีนะครับการทำงานเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างมากเลยทีเดียวรวมถึงการพัฒนาและปรับปรุงผลงานตัวเองด้วยนะครับนอกจากนี้ใครทำธุรกิจการค้ามีโอกาสริเริ่มหรือว่ามีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆเกี่ยวกับการค้าธุรกิจด้วยนะครับแล้วก็โอกาสจะประสบความสำเร็จต่อไปนะครับ เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับคนวัน ศุกร์เนี่ยนะครับจะประสบความสำเร็จและก็โดดเด่นมากเลยทีเดียวนะครับเรื่องการเงินก็มีโชคลาภค่อนข้างดีนะครับ มีคนส่งเสริมสนับสนุนอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะครับทำให้การเงินของคุณมีความคล่องตัวบริบูรณ์นะครับใครที่มีเรื่องวิตกกังวลใจเรื่องเงินทองนะครับจะมีคนช่วยเหลือนะครับบางทีจะเป็นญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่นะครับบางคนเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์มาจากเจ้านายให้งานพิเศษงานเสริมมีคนติดต่องานให้เพิ่มทำให้มีรายได้มากขึ้นด้วยนะครับแล้ว โชคลาภของคุณจะเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าเกิดอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยพอมีบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับอะไรที่นำโชคให้กับคุณก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนแก่คนมีอายุหรือว่าญาติผู้ใหญ่นะครับ เรื่องของความรักนะครับ คนวันศุกร์โดยพื้นดวงชะตาเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วนะครับและในวันนี้ดวงของคุณเนี่ยก็โดดเด่นเป็นพิเศษด้วยโดยเฉพาะคนที่คุณติดต่อสื่อสารด้วยครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานทีมงานนะครับเพื่อนของเพื่อนหรือว่าใครที่ได้พบปะพูดคุยพบเจอกับคุณเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะถูกอกถูกใจคุณมีความเมตตาต่อคุณนะครับทั้งในเรื่องของเมตตาส่วนตัวผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาแล้วก็คนที่มาชอบในเชิงชู้สาวด้วยนะครับเสน่ห์ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับคนที่มีแฟนมีคู่อยู่แล้วนะครับความรักความสัมพันธ์ก็จะราบรื่นแล้วก็มีความสุขนะครับสำหรับคนเกิดวันศุกร์ครับ มากันที่อีกวันหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมที่เกิดในวันเสาร์นะครับ ท่านผู้ชมที่เกิดในวันเสาร์ครับดวงการงานมีปัญหามีอุปสรรคพอสมควรนะครับแต่ก็ต้อง ใช้สติปัญญาแล้วก็ไหวพริบปฏิภาณในการแก้ไขปัญหาครับปัญหามีแน่นอนครับวันนี้อยู่ที่ว่าความยืดหยุ่นและการปรับตัวของคุณเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนครับใครปรับตัวได้เร็วแก้ไขปัญหาได้เร็วนะครับก็จะเจอช่องทางทางออกหรือสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้เลยนะครับสำหรับคนวันเสาร์นะนอกจากนี้ปัญหาอุปสรรคความเครียดความกดดันยังมีนะครับทั้งตัวเนื้องานแล้วก็ตัวบุคคลเนี่ยจะทำให้คนวันเสาร์เนี่ยไม่ค่อยสบายใจเอามากๆเลยทีเดียวนะครับการงานที่คุณมุ่งหวังเอาไว้ว่าจะต้องเสร็จได้ตามเป้าเท่านั้นเท่านี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้มาอยู่ที่ว่าคุณจะแก้ยังไงแล้วก็จะเดินยังไงต่อไปเท่านั้นเองนะครับ เรื่องการค้าธุรกิจต้องระมัดระวังมากๆเลยทีเดียวนะครับบางทีถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับหรือว่ามีเรื่องเสียหายมีเรื่องเสียผลประโยชน์ครับสิ่งที่สำคัญก็คืออย่าไว้ใจใครง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวลูกน้องบริวารหรือแม้กระทั่งคนที่ซื้อขายกันมาเก่าๆเดิมๆแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะมีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นได้และส่งผลเสียกับคุณโดยตรงนะครับบางคนเสียชื่อเสียงบางคนเสียเงินทองบางคนถูกหลอกถูกโกงถูกเอาเปรียบแบบนี้นะครับ ระวังนิดนึงในเชิงของธุรกิจข้อตกลงสัญญาอะไรต่างๆนะครับมาดูด้านการเงินกันบ้างแม้การงานธุรกิจจะมีอุปสรรคแต่การหมุนเงินสภาพคล่องคุณเนี่ยยังดีอยู่นะครับดวงเรื่องเกี่ยวกับการหมุนเงินยังโดดเด่นนะครับคุณจะหาเงินได้หรือว่า โยกเงินถ่ายเทเงินดึงจากส่วนนั้นไปจ่ายส่วนนี้ไปตามเก็บส่วนนั้นไปจ่ายส่วนนี้อะไรเงี้ยคุณยังมีกำลังความสามารถในการแก้ไขวิกฤตด้านการเงินแล้วก็หมุนเงินหาสภาพคล่องดีๆเข้ามาครับใครที่ทำงานฟรีแลนซ์ทำงานรับจ้างรายวันจะเห็นชัดเจนว่าวันนี้มีกระแสรายได้ดีๆเข้ามาครับบางท่านเนี่ยนะครับอาจจะมีโชคลาภลาภลอยด้วยนะครับใครอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับวันนี้ก็เป็นจังหวะดีๆของคุณครับสำหรับวันพฤหัสนี้นะฮะ เรื่องของความรักนะครับมีความลงตัวเข้ามาแล้วนะครับในด้านความรัก คนที่โสดสนิทเลยนะครับมีเพศตรงข้ามเข้ามาคุยมาชอบนะครับแล้วก็ดูเหมือนคุณจะชอบเขาด้วยมีเรื่องอะไรที่มันใกล้เคียงกันทั้งลักษณะการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์นะครับหรือว่าแนวความคิดอะไรต่างๆเนี่ยมีความชอบบางอย่างใกล้เคียงกันสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดคนที่ดูคุยกับใครอยู่มีโอกาสตกลงมาคบกันมีโอกาสเป็นแฟนกันเลยนะครับส่วนคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วนะครับความรักความสัมพันธ์ก็เดินไปในด้านดีอยู่แล้วนะครับอาจจะมีงอนมีง้ออะไรกันบ้างนะครับก็สามารถที่จะทำให้ เรื่องของความสัมพันธ์ที่มัน งอนกันเนี่ยนะครับปรับจูนเข้ากันได้ด้วยนะครับก่อนหน้านี้มีเรื่องไม่เข้าใจกันมาจะเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นนะครับวันนี้กลับมาคุยกันกลับมาเจอกันก็จะกลับมารักกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับคนวันเสาร์ครับ